โอเค
ตอนนี้เล่นดีๆนะพี่
ไม่อะ
เอาเลี้ยงใครต่อเลี้ยงใครต่อ เลี้ยงใครให้มันได้ใจ
เดี๋ยวไปแรงสักตา ทีก็ทำ
ไม่เอา
damage ด้วย บวกยาวๆไปเลย กูเปิดแพทตั้งนานแล้วแม่งยังไม่เสร็จอีก
พี่ทะลุบ้านได้เว้ยโคตรแจ๋วอะ
โอ้
ไม่พี่ผมไม่ได้โปรจัด
ไม่รู้เป็นไรวะไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยผู้สาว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  อุ้ย ข้างหลังพี่ชาย
ตาหนึ่ง
พี่กุ้งจำหน้ายาหมวยไว้พี่ ที่ผมมาหมวยอ่ะ ฆ่ามันให้ผมดีไหม
พี่ชาย
อ๋ออ๋อ ทางดาวหนึ่งว่าแม่ง สามสามตัวดาวให้หน่อย ไม่ได้ว่ะ มันลืม
แม่งโคตรลุม โคตรลูกตุ๊ดบอกเลย ไม่ได้เก่งเลยหรอก
เด็กลุม ขอเล่นฟาร์มมาตากัน จะเป็น
<laughs> ผมจะเล่นประมาณเหมือนกันผมจะขึ้นไปสับข้างบนอ่ะโคตรมันบอกเลย
ไม่ได้จับมา
กูไม่ได้เอา
ไม่ได้จับมานานขอจับหน่อยละกัน
โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่ได้
มามา ขึ้นบนแท้งเนี่ยขึ้นบนแท้งเนี่ย มันมาสับพร้อมกันเลย นับหนึ่งถึงสามสับพร้อมกันนะพี่นับหนึ่งถึงสามนะผมบอกมานับหนึ่งสาม
อืม
ปึ๊บสับเลยนะโอเคไหมมันตายเร็วดีพี่ อยากให้สับพร้อมกัน
ผมดูตรงบันไดให้ผมมันขึ้นมาแล้วกัน
โอเค
อุ้ยมันขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งว่ะ
เองอย่าเพิ่งไปดิ
แม่ส่งตีงพี่โคตรโด่งตีงเลย อุ้ยผมตุยได้
นี่
อ๋อเชือบเอ้าเพื่อนไม่เห็นเอ้า
เฮียจบตำนานฟาร์มาส
เอามัน ไม่รู้ว่า
จบ
ไม่รู้ว่าเอามาทำไมฟาร์มัสอ่ะ
เฮ้ย คือมุมคือมุมมันไม่ดีไว้พี่
ผมว่าเราควรเลิกเล่นเราควรจริงจังพี่เราจะแพ้กันแล้วล่ะ
ใช่ใช่มันสองมันสองมันสองศูนย์ละ
สกอร์สองศูนย์แล้วนะ แข่งกันเปล่าเก็บสี่คนละตามเก็บสี่คนละตาม
สอง สองสองบนสองล่างสอง
โอ้ยกูไม่ได้เอา นี่ไง ไอ้ที่ศูนย์กูไม่ได้ใส่สกิลมาสกินมาอีกไม่ไหว
ใครก็ได้ หรือมาข้างบนสีอะไรก็ได้
ไปพร้อมกันนี่แหละถ้ามันลุมจะได้ลุมแม่งด้วย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ตัวนึง
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่สัตว์
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
มาใต้วอลช่วยพี่ได้ปะ
ผมมีวอลพี่ พี่ดีดี
โอ้ยแม่ง
โคตรตุ๋ยหัวเหลืองแม่งเหี้ยโคตรร้อนเลยสัตว์เอ้ย
โอ้
ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ต่อให้เฉย
ไอ้เหี้ยหัวขาวเหลืองแม่งโคตรตุ๋ยโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
ขอตัวทีหนึ่งเถอะไอสัตว์ไม่ไหวละ ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกแต่มึงรู้ไอสัตว์ อย่างนึง
ไอ้เฝ้าเฝ้าตรงนี้สองนะเฝ้าตรงนี้สองไอ้ตรงโครงกระดูกขวาไอ้ซ้ายเนี่ยขึ้นไปเฝ้าตรงนั้นเลยเผื่อมันมีคนมา
ได้
พี่ชายเล่นปืนอะไรอ่ะ
แอดับ
โอ้โหพี่มันจะแพ้นะพี่มันสามสามศูนย์นะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ให้นำเขานะ
อืมกูเชื่อใจพวกมึงไงไปเลย กูสาบให้
นี่ พี่ก็ผมตามให้เอาเลย
ไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวพี่
มีมุมยิงเลย สวย
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเต็มเลยตรงนู้นเต็มเลย
ใช่ไหม
บนเขา
มึงเขาอ่ะ ได้ได้ได้
ตรงทางขึ้นบนเขาตรงนู้นอ่ะตรงจะไปถึงฐาน
อ๋อ ยิงกูได้ ก็ได้
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยเย็ดแม่สัตว์เอ้ย ยิงมันไม่ดาวมันยิงเราดาวไอ้เหี้ยโคตรแม่ง สวย
ครับมันมาครับมันมาครับผมผมล็อกล้อให้อยู่
ยิงไม่ตายยิงกูตายเหี้ยโคตรแม่ง
ได้ป่ะเพื่อน
เหี้ยแพ้ก็แพ้ไอ้สัตว์
ได้ได้ ได้ คือคือตรงนั้นเลย
กูแม่งซ้ำเลยเองอย่าไปปล่อยมัน
มันเล่นระเบิดว่ะใครจะสู้ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีปืนชาติใช่ไหมเก็บไปแล้วกัน
พี่ระวังข้างบน
ไม่ไม่
พี่พี่มันมันยิงได้พี่ ยังไงมันลงแล้วพี่ เอ ดับเบิลยู สวย
เอ๊ะตัวข้างบนไม่สวย
พี่ระวังตัวข้างบนด้วยพี่วิ่งงี้ดิพี่ดูข้างบนด้วย
อยู่ข้างบนเหรอ
มันอยู่ข้างบน นั่นไงนั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
มันขึ้นมาตามไหลกระดูกพี่มันขึ้นมาตามไหลกระดูกแล้ว
จริงจริง
เรายิงมันได้มันยิงเราไม่ได้พี่
ใช่ใช่
เรายิงมันได้
พี่ระวังพี่ระวัง
รอรอ
พี่นั่งพี่นั่ง สวย
รอรอ
มันอยู่ตรงโครงกระดูกบนหัวพี่พี่ลองหันหัวขึ้นดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
ยิงไม่ได้ว่ะ สวย
ตาย
ไงมันเสียชีวิต
มันยิงเราไม่ได้หรอกมันยิงที่ต่ำกว่า
มาผมขอ เอ ดับเบิลยู คู่เลยไหมพี่
มาเลยมาที่กูเนี่ย
ผมแก้เกมให้แล้วกัน
เดี๋ยวผมจะโค้งให้ เล่นใกล้เล่นใกล้ๆผมหน่อยนะ โอเคไหมพี่
อืมอืม เอามาไอ้วอลสักลูกดิเอามา มีวอล
ใครมีวอ ผมมีลูกเดียวฮัลโหลบูมเองมีวอไหมให้พี่
เอาไปเลยไปเลย ไม่
มีมี
ได้ดิ
เอาเลยไม่เอา
มีมีแป๊บนึงแป๊บนึงผมขอ เอาไอ้สโคปกลับไปตรงนี้แป๊บ
เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เอาละ
เกมมันเดินแล้วนะบูมเกมเดินแล้ว
มา ผมพร้อมแล้ว
มันออกซ้ายนะ กูเห็นมันอยู่ไกล
ดาวพี่
ไม่
ๆไว้ ซ้ำเลยซ้ำเลย มันดาวซ้ำเลยไม่ต้องรอแค่รู้มันชุบกัน นี่ไง อ๋อ
จุดจุดจุดอะ
ตรงนั้นเจ็บอะบอกเลย
อยู่บ้านนี่เปล่าวะ
ปุ่มตรงขวาพี่มีนะพี่ระวัง
ไม่ต้องดันนะพี่
งานไม่ได้แค่แวะไปดู
ข้างๆมี
ดาวสอง
เจ็บหนักข้างๆเจ็บหนักข้างๆเจ็บหนัก
ไม่ยิงกับตัววะ เอาชุบชุบชุบ
โอเคเข้าหัวตาย
น้อย
สวย บอกแล้วอย่าให้ผมจ่ายเดบิว
เก่งดีนักไอ้สัตว์อย่าให้กูได้เปลี่ยนปุ่มไอวอลอายุเคละกันอืม แต่พี่เปลี่ยนปุ่มอายุเคเฉยนะพี่ได้กัน
พี่เดี๋ยวเล่นบนป้อมให้นะ
อืม
มันคงไม่ดันนะตอนนี้บอกเลยเรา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 ไม่ต้องดันนะ เล่นตามวงไปพี่มันไม่ดันแน่บอกเลย มันมันตุ๊ดมันน่าจะตุ๊ดอ่ะ
ผมนำไปเลย ผมเปิดอันนี้ให้ผมไม่มีดับ
มันมันออกซ้ายว่ะ
เพื่อนไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นกับผมไม่ต้องเล่นในไอ้บนห้องผมก็ได้นะ
ออกไม่เห็น
เจ็บเจ็บเจ็บ
เพื่อเจ็บไปดี เข้าร้อยหกห้า
เจ็บเจ็บไม่มีตัวอ้อมสองตัวว่ะ มาดิ
อ้อมซ้ายอ้อมขวา
แตก
ไม่ไม่อ้อมซ้ายอ้อม
ก็จำหมด
สามสามบูมสามเลย
ขวา ดู
ผมต้องผมต้องผม ตายไปแค่ตายละเลย
ดาวดาวดาว ตายตาย มันมันเจ็บมันเจ็บบูม
แตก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 
สวย
บนบ้านบนบ้านเจ็บบนบ้านเจ็บ
เข้าหัวแล้วแม่
เดี๋ยวแค่ผมว่าตัวสุดท้ายละ เอาเลยขึ้นเลย สวย
แตกแตกแตก
เรียบร้อยชนะแล้ว
นี่ไงเพิ่งกว่างั้น
เยี่ยมดิ
พี่ขอสับมันเลยแล้วกันซื้อรีวิวใหม่กระบอกหนึ่ง ได้เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน ไอเบียคมกว่าเดี๋ยวรู้กัน
ซื้อระเบิดให้กูหน่อยใครมีตังค์เหลือบ้างเอาซื้อระเบิดให้หน่อย
สกอร์
เอาระเบิดมาเลยซื้อแล้วเอามา
อ่ะพี่อ่ะผมผมมีผมมีอ่ะพี่
เอามา เอามามา
ผมต้องผมต้องผม
เออมากูเล่นระเบิดเองแม่
ผมอยู่ข้างล่างนะ
อยู่ข้างบน
แค่มาอยู่
มันออก มามา
มันอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ข้างล่างนั่นแหละตอนที่อีนั่นเนี่ย ตามไป
ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเห็นปะเห็นปะ
ข้างล่างพี่อยู่ข้างหลังเต็มเลยพี่
เจ็บหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่กระแตก
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้
แตกสอง ไม่สวย
สวย
ฝั่งนี้หมดแล้ว ฝั่งนี้หมดฝั่งนี้หมดฝั่งนี้หมด
กูกดตายแม่ง เอาเลยบุ้มขึ้นเลย ไม่ได้ไม่ได้
พวกพี่ไหวไหมพวกพี่
อ๋ออ๋อระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดกูแม่ง ปั๊มยาก่อน จอดวอ ออกไม่ได้
เอาพี่ออกไม่ได้เหรอ
มันออกไม่ได้ โอเค
โอ้ยอย่าให้ได้อัด ตัวละกัน อย่าให้อัดตัวละกันบอกแค่ ผมจะปรับแค่สองอย่างปรับ อา ยู เค แล้วก็ปรับด้วยดิ
เอ้า โอ้ทำไมเราจากนำจากจะแพ้กลายเป็นมาชนะวะ
ใช่พี่เราไม่ควรงง
ใช่ไหมพี่ชาย
ไม่รู้
เราแค่ให้มันได้ใจ แค่มันก่อน
แค่ตอบไง
ก่อน
ก็คือก๊อตอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องโชว์
ปรับ อา ยู เค ผมต้องเล่นดึงหัวปรับปรับชิวๆก็ต้องเล่นอัดตัว ไม่ไหวเลย ขึ้นไดมอนด์กันพี่กุ้ง
เอาเดี๋ยว
เป็นหมดดีกว่า
โอ้โหใคร
ตาตา
ใครใกล้จะขึ้นแล้วบ้าง
ฐานนี่เสร็จ ไปครึ่งใด มันจะมึงคนเดียว
ผมขึ้นแล้วพี่
ผมยังไม่ขึ้น
เออมึงคนเดียว เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนยังมีอีก
เอาเพื่อนขึ้นก่อนเนาะ
อืม
โอ้ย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 
กูดันได้กูจีสิบแปดกูดันได้
โอเค
จะตาย ตายแล้วจะตายแล้ว
เองจากอะไรเลย
ทำไม ไม่ต้องผมผมขอยัง ผมขอปรับปรุงก่อน
เข้าหัวไปสิบสองเข้าหัวเข้าหัวไปสิบสอง อ๋อ ไหนอ่ะ
แจกไว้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  โอเคแจกหมดแล้วนะ
มันเจ็บมากมันเข้าบ้านอีกแล้วมันเข้าบ้าน เองไม่ช่วยเพื่อนนะ มันจุกมันจุก
อุ๊ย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 
ผมจะ มันดาว
มันไม่ดาวพี่มันเหลืออีกสองตัว
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อย โอ๊ยโอ๊ยมันตาย
เร็วเลยเพื่อนเร็วเลย
ผมขาวแล้วไง
เหลือสามตัวเฉยๆได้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 จัดให้
ผมขาว เดี๋ยว บอกผมขาวว่า เดี๋ยวจะตบให้ดู
ปรับแบบ ปรับแบบไปอยู่
ตบผม อาจจะ เล่นฝา
แล็กซอนแล็กซอนแหลกน้องเคยเห็นแดงหรือ
ออกซ้ายดีกว่ามั้งพี่
ได้หมด นี่ ทำไม มันชอบยิง
แหลก
เนี่ยปัญหา ปัญหาที่หนึ่งหนึ่งกูไม่ชนะก็อย่างนี้แหละ เล่นหมดไรก็อย่างนี้แหละ เพราะมันยิงไม่ค่อยออกอ่ะมันบั๊กหรือมันเป็นอะไรไม่รู้ในบ้านตัวหนึ่ง
ไม่ มันมันเอ๊ะเอ๊ะมัน โอ้โหบ้านพ่อไอ้เหี้ย ไอ้ทีเดียวเลย
โอ้ย มึงยิงกูจากไหนวะกุ้งกุ้ง
โอ้โคตรแม่งเอ้ยโคตรตุ๋ยยะตี้เนี่ยไอสัตว์
ไอ้กุ้ง
ไม่ไหวแล้วนะ
โอเค
พี่ ห้ามแตกกันนะ เราเล่นตรงรถ
แล้วกู กูลืมใส่
ไป
นี่อีกแล้ว
ไปไปไปตรงรถไปตรงรถนั้นสองไปตรงรถนั้นสองใครก็ได้
เล่นแอม นี่ เอ็ม พี ซี ศูนย์กูไม่มีสกิน
ใครก็ได้มามากับผมตรงนี้สองอยู่กับผมตรงนี้สอง มากับผมคนนึง พี่ชายก็ได้มา พี่มาอยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงพี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
ผมรอให้พี่
พี่ดักไว้เดี๋ยวผมดักตรงนี้ให้
โอเคตอนนี้มันขึ้นมาแล้วไปฝั่งตัวไปตรงพี่ไปกุ้ง
โอเค
ไปตรงพี่ตัวหนึ่งนะ
โอเคโอเค
ต้องมาหานะ
ตรงนี้มาตรงนี้
โอเคผมรอให้อยู่ มันโถมผมพี่มันโถมผม
วิ่งมาฝั่งนี้เลยมันถมอ่ะ
เล่นยากเฮ้ยพี่ตุยตุยมาได้มีคนอยู่ข้างๆพี่ตุยตุยมาได้เออ
ฆ่าหัวกุ้ง
สวย
สวย
โอ้ยผมโดนลุมผมโดนลุมผมโดนลุม
อ๋ออ๋อเข้าหัวกู
เย็นเย็นเย็นมันเข้าไปหาพี่แล้ว
มันมา มันมามันมามันมา
มันเปลี่ยนฝั่ง
มามาแม่ง สวย
ชุบชุบพี่ชายชุบพี่ชายคนหนึ่งชุบพี่ชายคนหนึ่ง
ชุบมันชุบสวย
แล็กซ่าแล็กซ่าแหลกนะเห็นแดงหรือเปล่า กูน่ะโคตรเอาอยู่แต่เช้ามือแรง ติดอยากติดไอ้มือแรง ตังพอซื้อหมวกให้บ้างผมต้องการ
พี่ไม่มีเลยอ่ะ ใครใครจะเอาฟาร์มาสป่ะ พี่พี่พี่เอาให้ได้นะ
หนัก ขอกระสุนละ
เล่นบนบ้านเล่นบนบ้านฮัลโหลเล่นบนบ้าน
ไป แคนเรามันโคตรเอาว่ะโคตรเอาเลซี่อีกแล้ว โอ้อะไรแต่งเยอะแยะเลย
เราต้องเล่นแผนเราต้องเล่นแผน
ผมขอสั้นเลยได้ไหมผมหิวตีนว่ะพี่ นี่มันโถหัวได้ใจ
เองอย่ารีบดิ
ข้างล่างตัวหนึ่ง
ไปพี่ไปก่อนผมขอแบบแบบ
ดาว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 ข้างล่างดาว ข้างหัว
แป๊บเดียวดาว
ดาวดาวดาวพูดจริงพูดจริงดาว มันน่าจะชุบกัน
เองเห็นไหมนะมันมันขึ้นดาวอยู่นะ
ฟามันโคตรเอาอ่ะ
มันมันมันขึ้นบนมันมันขึ้นบนหลังคาตัวหนึ่งขึ้นบนหลังคาตัวหนึ่งบนหลังคาบ้านฟางเนี่ย
เอ๊ะ
บนหลังคาบ้านเราเนี่ย
ข้างหลังอ่ะ
ไม่ไม่อยู่ข้างบนข้างบนเราเลยข้างบนเราเลยเนี่ย
โอเคโอเค
เฝ้าบันไดไว้คนหนึ่งดีอย่าตื่นเต้นกัน
ไม่เดี๋ยวผมดูดูให้ว่าดู
เข้าไปเข้าไป
ตอนนี้เราจะโถมบ้านเราพี่
ดูบันไดไว้พี่
มันจะโถมบ้านเรา
ยังไงมีคนดู เจอเจออ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ยมันซัดได้ซัด
ชุบชุบก่อน
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ชุบก่อน ชุบ
ชุบชุบชุบบูมชุบ
ได้ได้ชุบแล้ว
เลยพี่
ซ้ำซ้ำให้พี่หน่อยได้ไหม
แม่น่าจะยิงอยู่
โอ้ยมีคนขึ้น
มันมามันมา ดักไว้ดักไว้
พันยาแป๊บพันยาแป๊บเดี๋ยวลงพร้อมกันนะ
ตั้งหนึ่งสามโดดลงช่องนี้เลยเอาปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เนี่ย
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงเอง
ได้หนึ่ง
ต้องรอซ้ำแม่งเลย
อยู่ตรง
ไอ้กูขอขออ๋อ แม่งโขม
ดาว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 
วะ อยู่ไหนวะอีกตัว
ตาย
ตามเด็ก
เอาดีเอาดี บอกแล้วแค่เรามันก๊อต เอาลูกซองไปไป
จากนี้ไม่ใช่ใส่
เอากระสุนให้ผมได้ดิ
ใช่ใส่ ซองอะครับก็คือ
เอาเอากระสุนให้ผมได้ดิฮัลโหลกระสุนกระสุน
ใช่
สวยเอ้ยเอ้ยเอายาไปเอายาไป พี่พี่ขึ้นบนบ้านพี่เล่นบนบ้านเล่นบนบ้าน
ทำแบบไปโอเคได้ละ
มันมาแล้วมา มันดาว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 
เอ้ยซ้ำซ้ำซ้ำได้ปะซ้ำได้ปะซ้ำได้ปะ
ได้ได้ได้
ซ้ำไม่แล้วซ้ำไม่แล้วซ้ำไม่แล้ว
มันมามันมามันมา
มันเหลือสองมันเหลือมันเหลือสองตัวเราดันเลย
ตัวสุดท้ายแล้ว สุดท้ายอยู่ข้างล่างพี่
ลอยกุ้ง
ไป
เดี๋ยวให้ผมจับเอลิเบลมันก๊อตมันก๊อตมันก๊อตจริงก๊อตจริง
ไม่อยากโชว์เต็ปอโยเคแล้ววะเด็กลองโปเฉยโย
กว่า ลุงจะเอาสองคู่ไหม พี่ใหญ่
เออผมผมซื้อผมซื้อก่อผิดพี่ผมซื้อก่อผิดใครเจ้าเนี่ยก่อสามด้วย สวย
วันนี้ไปเล่นกับแฟนมาไอ้เฮียกูต้องอัดตัวแฟนนะคิดดูดิ แม่งไอ้สัตว์
เล่นเล่นกับแฟนเองให้แฟนชนะไปเถอะพี่ไม่เคยหรอกไม่ให้แฟนชนะ
แฟน ผมก็ไม่เคยแบบยอมแพ้ ผมก็ให้เขาชนะไปอะผมก็แกล้งแบบเฮ้ยเธอเลยเก่งอย่างนู้นอย่างนี้ ผมไม่สอน
ให้เขามีความสุขไป
กูมีแต่ปืนชาร์จโอ้ยแม่งก็ชาร์จไวเกิน
แตกแตกแตกข้างบน
โอ้แฟนโคตรเร็วเลย
ไม่ผมผมตอนแรกจะมาอยู่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยแม่งมัน โดดมาวิทยนิสัยไม่เห็นผมตาย ไม่ไหวแล้วเก่ง
ดีเซอร์ดีเซอร์
แม่งเปรี้ยวมันว่ะ
ที่ไหนวะ ใจเย็นเพื่อน
มันจะตายแล้วอีกนิดเดียวพี่ เข้าไปเลยสวย อีกตัวมันกบดัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่มาตรงผมพี่ตรงผมตรงผมพี่ตรงผม พี่ยิงยิงยิงพี่ยิงสวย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 
เป่าเลยตัวท้ายเป่าเลยจะได้จบจบเกมไป อยู่ตรงฐานอ่ะมันหมกอยู่ตรงฐานอ่ะ
มันอยู่ตรงฐานมันอยู่ตรงฐานตัวสุดท้ายหลุดเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
พี่ระวังพี่ระวังมันไม่อยู่ตรงนั้นพี่มันอยู่ตรงไอ้วอ
โซเล็กโซแหลงน้องเคยเห็นแดงหรือเปล่า
โอ้ยติดเกียอะไรนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวผมรอให้นะ
พี่ไม่ต้องรอไม่ต้องเสียสละพี่ เราคอยยิงมันทีเดียวเลย
มันอยู่ข้างล่างอ่ะพี่
คอยโถมมันทีเดียวอะ
เอาเลย
นั่นไงลงล่าง เฮ้ยยิงหัวด้วยว่ะยีเคกดอะไรแล้วจังหวะนี้กดอะไรแล้ว
โย่ กินหน่อยกินหน่อยไม่ไหวละกินจริงแล้วต้องกินแล้วให้หัวใจให้แล้วอุ้ยกดออกเฉย
ว่ามันเด้งออกเลยวะ
ไม่พี่เขา
พี่กดออกไง
เราเป็นผู้ชมไหม ไอ้เจ้า ผมไม่ใช่ท็อปนะแค่ก๊อตเฉย
เจเจก็จริงว่ะ damage สามพันหกอ่ะ
พี่เคยได้
ๆไม่ใช่ท็อปนะแค่ก๊อตเฉย
อะไรนะพี่
ๆน้องเคยเห็นแดงหรือ